ฮัลโหล ได้ยินปะไหนบอกใน เอ็ม วี มันมีไง
มีอะไรก็ไอชิปมันส่งมาไม่รู้
ไหนบอกว่ามีไง ตอนแรกบอกว่ามีอะ
ก็คุยกับมันเอง
ไม่
ไม่สนใจอ่ะ yeah ลมกี่รอบกูไม่เป็นไรอ่ะ yeah
รู้น่าเลยนั่นเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ ตื่นเต้นว่ะแป๊บนึงทำใจก่อน มันจะต้องเป็นแบบที่หนูคิดแน่ๆเลยอะ โอเคมา
เจ็ดแม่สัตว์
วิ เดือดชิบหาย โอ้ยเชี่ย
แก๊งไหน
ไทมี่
เอ
เอส
ไหนไหนสัตว์เจ็ดแม่ ไหนไหนใครจะงัดโยไหน
ไหน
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 อ่า ฮะ
ถ้ากูอยากจะซัดก็มางัดกับเวทกูไม่อยากจะงัดแล้วก็มาซัดกับเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาเรากูซัดกับเคกู เอ็ม วี พี และมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกูแพ็คเข้ามาจากอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูช่วยในทีวีมางัดกับเวทกูไม่อยากจะงัดแล้วก็มาซัดกับเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาเรากูซัดกับเคกูเอ็ม
ว้าว เย้แค่ โคตรเท
วี พีและมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกูแพ็คเข้ามาจากอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูถูกมึงดีแชมป์ดีซีไอ้สัตว์แล้วก็เอามากองเงินกูอยู่ในบัญชีพวกกูกดออกแล้วก็เอามากองนอนมองดูความสำเร็จและนอนดูเงินดูทองหลังจากนี้ทุกถ้วยในเมืองพวกกูพร้อมจับและพวกกูพร้อมจองปีศาจสูตรดำไม่ต้องมาดูที่ของและทุกรายการพวกกูยังเต็งหนึ่งและไม่มีวันที่จะเป็นที่สองกูยังโบยบินไปทั่วนภาแก๊งไหนของใจพวกมึงลองนัดมากูจะไม่ทนและและและหมาตัวไหนมันจะเอากูลงวะเย็ดแม่พวกตำรวจไอ้สัตว์กูให้พวกมึงลงกันมาอยากจะ
่ เย็ดเย็ดมีแรงต่อยกับเขาด้วยเหรอแรงเดินยังไม่มีเลย เย็ดว้า
กับเวทกูไม่อยากจะงัดแล้วก็มาซัดกับเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาเรากูซัดกับเคกู เอ็ม วี พี และมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกู
เวอร์
ใจอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูช่วยในทีวีมึงงัดกับเวทกูไม่อยากจะงัดแล้วก็มาซัดกับเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาเรากูซัดกับเคกู
อุ้ย
เอ็ม วี พี และมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกูแพ็คเข้ามาจากอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูมึงอยากจะเล่นกับของมีคมมึงเจอบอสเอสชิปเปอร์กู
เย้แค่ ควงปืนว่ะ
เอ็ม วี พี รายการ เอส ดีกูเก็บทุกเซตโจนาเซสนับเข้าไปอัพ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีบางอย่างที่หนูกำลังข้องใจ กูอยู่ไหน มันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้
ถูกต้องนะครับ
ดูต่อ
ว่าคัดจนล่างมึงกองลงไปสุดกับดินพวกกูกระทืบมึงเสร็จแล้วเอาหน้ามึงลงมาทาบกับไอ้พวกกูโคตรชอบเรื่องการวัดไซอ่ะกับบานมึงว่าง
ที่โลงศพที่สุสานทำไมเลยอ่ะอาจจะยังไม่ถึง
หรือเปล่าเดี๋ยวให้อัปเปอร์กระสุนยัดไว้จอสโนเขาไปลากจนเออและและนี่คือลาดไนท์ส่งพวกมึงเข้าตู้และโม่คนเดียวให้พวกมึงเข้าคู่ถือปากฉลามคุยพวกกูนี่แหละของจริงเดี๋ยวกูเดินมาเดี๋ยวมึงได้รับแข้งกูไม่ใช่นักมวยแล้วก็ไม่ใช่นักแพมกูเดินมาเปิดไม่ตั้งแต่นัดแรกกูพร้อมเสมอถ้ามึงอยากนัดแก้อ่าและถ้าเรื่องความรวยมันต้องยกให้ลุกขับรถส่งยาแล้วตอนนี้ไล่มุดและยังมีอีกคนที่เราลืมไม่ได้คอยกำกับและก็คอยวางแผนเขาจะว่าลูกสุดก็มึงงัดกับเวทกูไม่อยากจะงัดแล้วก็มาซัดกับเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาเรากู
โว้ โว้ สุล มันเอาอะไรไปวางแผนวะลุงซุนอะมันเอาอะไรไปวางแผนวะจัดการเวลานอนของตัวเองยังลำบากถ้าไข่เจียวยังไม่ วางแผนอะไรให้ Wraith วะ
เคกู เอ็ม วี พี และมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกูแพ็คเข้ามาจากอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูช่วยในทีวีมึงงัดกับเวทกูไม่อยากเจองานแล้วก็มาซัดกันเด็กหกเดือนที่กูเดินมาดูไม่มากกูมากันสาวแล้วกูซัดกับเคกู
เย่เท่
เอ็ม วี พี และมึงไม่ต้องมาดูดีกีของกูแพ็คเข้ามาจากอีซีปีนี้อีสปอร์ตพร้อมจัดยัดแม่ต้องมีแก๊งกูช่วยในทีวี ไอ้เหี้ย จัดแม่
เย่แค่เอ๊ะจบแล้วเหรอ มันจะต้องเป็นแบบที่หนูคิดแน่ๆเลยอะ จบแล้วเหรอ จบ จบแบบนี้เหรอ
มึงเป็นใครกูไม่สนใจอ่ะ yeah ลมกี่ล้อกูไม่เป็นไรอ่ะ yeah เพราะกูเชื่อว่าทำมันได้อ่ะ yeah
กูโดนแกล้งแล้วเนี่ยคราวนี้ไม่ใช่คลิปคราวนี้ลุงมึงดูนะ เอ็ม วี ใหม่ของ Wraith ออกมาแล้วโคตรตึงมีมึงแน่ๆ ไหนกูก่อนไอ้เห็นตะลงศพกูอ่ะหน้ากูยังไม่เห็นเลยนั่นกูไอ้เหี้ยลุงกูโทรด่า กูโทรด่าก่อนไม่โทรดีซีหามันโทรหาดิมึงเอาไง
เอ้
มึงเอาไง
ไหนไหนสัตว์ยัดแม่
ฮัลโหลได้ยินปะไหนบอกใน เอ็ม วี มันมีไง
มีอะไรก็ไอชีมันส่งมาไม่รู้
ไหนบอกว่ามีไง ตอนแรกบอกว่ามีอะ
ก็คุยกับมันเอง
ไม่
ก็มีอะมีเพลงไง
บอกว่ามีไม่ใช่หรอ
มีอะไรออกมีเพลงเนี่ยออกเพลงมีเพลงเวทแล้วบอกว่ามีเพลงเวทแล้วไม่เกี่ยวอะไรเลยมีอะไรเนี่ย
เอาก็คุณบอกว่ามันมี เอ้ยอะไรวะแกงกูอีกแล้วแกงกูใน stream ด้วย อ่ะแค่นี้ พอ shut up ไปดูกันเอาเองเพลง Wraith เพลงใหม่ปวดหัวมากมันไม่มีกู ไม่เรียก พี เอส มาคุยเลย Wraith มันต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นคือขนมหวานผู้หญิงคนเดียวในแก๊ง Wraith อะ
กูขนมหวานแล้วมึงเป็นใครกู skirt on the right เด็กๆบอกกูเทชิบหาย so fucking shit กูอันตรายอย่าเป็นเหมือนกูไม่ได้อย่ากว่าจะ fly ไม่ง่ายอย่า five m on the queen กูคงจะ lit นี่แหละขนม